สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะสำหรับต้นเดือนแบบนี้นะคะ มี Pick a Card มาฝากนะคะ แม่หมอใช้คำว่า Pick a Card จะได้คล่องเขาเรียกว่าคล่องปากคล่องหูนะคะ Pick a Card คำถามในวันนี้นะคะ ที่เอามาให้เล่นสนุกกันนะคะ ขอใช้คำว่าเล่นสนุกกันแล้วกันเนาะมันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ เขามีคนใหม่ไปหรือยัง เขามีคนใหม่ไปหรือยังนะคะคำถามในวันนี้ ก็ปกติคำถามลักษณะนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ที่ คุณห่างกันเลิกกันหรือไม่ได้คุยกันแล้วกับใครบางคนนะคะ ในการ อธิษฐานเลือกไพ่นะคะแม่หมอมีมาให้เลือก3กองนะคะคุณต้องนึกถึงคนคนนั้นนะคะแม่หมอก็จะให้เวลา10วินาทีแต่ถ้าใครคิดว่าต้องการเวลามากกว่านั้นนะก็ หยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็ค่อยดูต่อหลังจากเลือกกองไพ่เสร็จนะคะมีมาให้เลือก3สำรับ3กองค่ะ เขามีคนใหม่ไปหรือยังนะคะกองที่1กองที่2กองที่3นะก็ใช้สีปากกาเนาะเลือกง่ายๆหน่อยนะคะปากกาสีม่วงสีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะสะดุดตาสะดุดใจกองไหนหรือว่า ด้วยภาพหลังไพ่นะคะชอบ กองไหนอะไรยังไงแล้วแต่เราเลยนะคะเขามีคนใหม่ไปหรือยังนะคะนึกถึงคนคนนั้นแม่หมอให้เวลาในการเลือกกองไพ่10วินาทีค่ะเริ่มได้เลยค่ะ โอเคนะคะจะขอเริ่มจากกองนี้ก่อนก็แล้วกันค่ะ อันนี้เก็บตรงไหนโอเค ไม่อยากให้มันเกะกะตา <laughs> ละ ปากกาสีม่วงนะคะปากกาสีม่วงวางไว้ตรงนี้ละกัน เขามีคนใหม่ไปหรือยังนะคะก่อนอื่นก็สถานการณ์ที่ผ่านมานะคะไม่เปิดก็แล้วกันเนาะเอาเป็นว่า ห่างกันแล้วเนาะ <laughs> ห่างกันแล้ว ขอดูความรู้สึกอยากรู้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณว่าคนคนนี้ที่คุณนึกถึงเนี่ยเขารู้สึกกับคุณยังไงก่อนเลยค่ะ คนที่คุณนึกถึงนะคะคนคนนี้ที่ห่างกันไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณ เด็กถ้วยมาเลยทีเดียวนะคะ เอาละ คนคนนี้นะคะที่คุณนึกถึงเนี่ย แม่หมอมองว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ เขายังคิดถึงมีทั้งเด็กถ้วยมีทั้ง The Lovers นะคะไพ่ทั้งสองใบนี้นะบ่งบอกถึง ความรู้สึกดี ความผูกพัน อารมณ์แบบยังไม่ลืม อารมณ์แบบอยากพูดอยากคุยนะคะ คนคนนั้นนะที่คุณถามถึงมีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ จากหน้าไพ่หรืออาจจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันก็ได้เช่นเดียวกันนะ มีโอกาสเป็นชาวราศีเมถุนได้ด้วย มีโอกาสที่จะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันหรือมังกรนะคะ คนคนนี้เป็นคนนิ่งๆนะคะ ที่ห่างหายกันไปเนี่ยแม่หมอมองว่าเขายังมา เขายังอยากรู้เรื่องราวของคุณ ยังคิดถึง ยังรู้สึกดี ยังส่อง เขารู้ว่ามันจบ แต่รู้สึกเหมือนกับว่าเขาน่าจะยังอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไว้ แม่หมอคิดว่าเขายังชอบคุณ คือไพ่มันชัดเจนมากว่าเขายังชอบคุณ ไม่ว่าจะเลิกกันด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่มันมีความลังเลใจ มันมีความอารมณ์แบบสองจิตสองใจหนึ่งแหละ แน่นอนเขารู้ว่า เลิกกันแล้ว ไอ้ความคิดถึงของเขา ความรู้สึกดีๆของเขามันไม่มีอะไรแน่นอนนะ เขาอาจจะคิดว่ายังไงเขาก็ต้อง move on หรือบางที ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขามีคนใหม่หรือยังนะ แต่ด้วยหน้าไพ่มันก็มีโอกาสเหมือนกันว่าตอนนี้เขาอาจจะกำลังพิจารณาใครบางคนอยู่ก็ได้นะคะ ในขณะเดียวกันเขาก็ยังชอบยังรู้สึกดีกับเรานะคะ ขอเปิดเลยแล้วกัน เขามีคนใหม่ไปหรือยัง ตอนนี้เขาคบกับใครอยู่ที่ไม่ใช่คุณนะคะ ตอนนี้เขามีคนใหม่ไปหรือยัง คบกับใครอยู่ไหม มีคนคบหรือเปล่า มันมี The Fool มันมี The Fool มีโอกาสว่าเขายังโสด ไม่รู้นะว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งอ่ะ เนี่ย กองที่ปากกาสีม่วง <laughs> ไม่แน่ใจว่าคุณคาดหวังอะไรไว้นะ แม่หมอก็ไม่รู้นะ เราอยากที่จะเน้นที่ในส่วนของเขาเนาะ เขายังไม่มีใครเป็นจริงเป็นจัง ยังไม่มีใครเป็นจริงเป็นจัง มันอาจจะมีบ้างนะคะที่คือต้องบอกว่าไพ่ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณกับไพ่สถานการณ์ของเขาเรื่องความรักใหม่ของเขาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ คือถ้าอ่านไพ่รวมกันนี่ก็คือเขายังไม่ลืมคุณ เขายังวุ่นวายอยู่กับการเลิกลาที่มันเกิดขึ้น ยังนอนไม่หลับ ยังพยายามที่จะ move on พยายามที่จะใช้ชีวิตของตัวเองให้มันปกติที่สุดนะคะ เหมือนยังรอคุณอยู่ด้วยซ้ำ ไม่รู้ทำไมเลิกกันแต่เขายังรอคุณอ่ะ คุณเป็นฝ่ายสลัดรักเขาหรือเปล่านะคะ หรือบางทีเขามีเหตุจำเป็นที่ต้องเลิกกับคุณหรือเปล่า หรือบางทีคุณอาจจะเลิกกันด้วยเรื่องของแบบเป็นรักสามเศร้าไหมหรืออะไรไหมประมาณนี้เนาะ คนคนนี้นะยังไม่ลืมคุณแน่นอน ยังไม่สามารถจะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ The Fool กับ Temperance บ่งบอกถึงความโสดของเขาค่ะ นะต่อให้เขามีคนคุย ถ้าสมมติว่าคุณไปส่องโซเชียลเขาคุณจะเห็นว่ามีคนคุยนู่นนี่นั่น คุยเฉยๆ ยังอยู่ในสถานะการแบบเพื่อน เขายังวุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าอยู่เลยนะคะ นะยังวุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่า เอาเป็นว่าคืออย่างน้อยเนี่ยอะได้คำตอบละ เขายังไม่มีคนใหม่แบบจริงจัง คนคุยไม่นับเป็นคนใหม่นะ <laughs> เพราะสภาพจิตใจเขายังแย่มากอยู่เลยค่ะ เขายังรอที่จะพูดจะคุยกับคุณอยู่เลยนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่ง ขอดูว่า เขาอยากจะกลับมาหาคุณหรือเปล่า เขาอยากจะกลับมาหาคุณไหม แนวโน้มว่าเขาจะนิ่งอะค่ะนะคะแนวโน้มว่าเขาจะนิ่งนิ่งเพราะอะไรอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเหนื่อยนะคะเขารู้สึกว่าคือจริงอยู่แหละว่าเขายังไม่ลืมคุณเขายังตัดคุณไม่ขาดยังคิดถึงยังรู้สึกดีเรียกว่ารักก็ยังได้นะแต่ว่าเขาไม่ทำอะไรนะต่อให้เขาอยากพูดอยากคุยแต่มันเหมือนกับด้วยหน้าไพ่ของเขาเขายังไม่ลืมแต่เขาพยายามที่ใช้ชีวิตของเขาให้มันลงตัวมากที่สุดพยายามจะ move on พยายามจะไปต่อให้ได้พยายามเอาทำมาหากินทำตัวให้แบบว่าใช้ชีวิตต่อไปให้รอดนะคะ ไม้เก้าท่อนหล่นลงไปแล้ว ล้มแล้วมันอาจจะบ่งบอกถึงว่าความสัมพันธ์ที่มันจบไปอย่างน้อยในความรู้สึกของเขานะคะเพราะอันนี้เราเปิดไพ่ของเขาแต่ที่หนึ่งไม้ที่เหลืออยู่มันเป็นความรู้สึกที่มีต่อคุณที่ยังหลงเหลืออยู่ ด้วยหน้าไพ่มันนิ่งไม่ทำอะไรนั่นหมายความว่าต่อให้เขายังไม่ลืมคุณถ้าคุณสมมติว่าอุ้ยเขายังไม่ลืมเนี่ยเขาจะทักมาหาเราไหมเขาไม่ทักค่ะเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปแบบนี้เฉยรอจนกว่า เขาจะเจอคนใหม่ที่ถูกใจรอจนกว่าเขาจะ move on ได้รอจนกว่าเขาจะลืมคุณเต็มที่นะคะดังนั้นเนี่ยฝากคนที่เลือกกองที่1ไปพิจารณาว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาและคุณจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไรในเมื่อคุณรู้แล้วว่าเขาก็จะพยายาม move on พยายามที่จะลืมคุณพยายามตัดใจนะคะเขาอาจจะเข้มแข็งมากขึ้นทีละนิดทีละนิดแต่ว่าด้วยในความรู้สึกของเขาเขาพยายามที่จะก้าวต่อไปพยายามที่จะเปิดใจรับคนใหม่ๆเพียงแต่ว่าคนใหม่ที่เข้ามานะอาจจะยังไม่ถูกใจเขาสักเท่าไหร่นะคะเขาอาจจะมีสเปคของเขาที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นคนใหม่ที่เข้ามาก็เลยกลายเป็นได้แค่แบบยังเหมือนเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่คุยคุยกันอยู่นะคะเอาเป็นว่ายังไม่มีคนใหม่ที่ชัดเจนที่แบบว่าคบกันเป็นแฟนแต่ว่าเขายังไม่ลืมคุณแล้วก็ ยังไม่ได้คิดว่าจะต้องกลับมา แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะไปต่อให้ได้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะนำไปประกอบการพิจารณานะคะ โอเคค่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเรามากองที่2กัน ปากกาสีเขียวนะคะ คนที่เลือกกองที่2เลือกปากกาสีเขียวนะคะ ก่อนจะดูว่าเขามีคนใหม่ไปหรือยังขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก่อนนะคะ ที่เลิกกันไปที่ห่างหายกันไปนะคะ คนคนนี้นะคะ แหม เขาอยู่ในช่วงของการกำลังพยายามทำใจ กำลังพยายามทำใจพยายามปล่อยวางพยายามยอมรับความจริงว่าเลิกแล้วนะแต่ถามว่าในความรู้สึกเหมือนกับว่าเขายังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไว้อยู่เลยนะคะไพ่ออกมาเนี่ยคือจริงๆแล้วนะด้วยนิสัยของคนคนนี้นะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ อายุกับคุณเนี่ยห่างกันค่อนข้างเยอะนะเป็นรักต่างวัยก็เป็นไปได้นะคะมีโอกาสที่จะเป็นชาวธาตุดินนะราศีพฤษภเนาะมีโอกาสเป็นชาวธาตุน้ำมีโอกาสเป็นต่างชาติได้ด้วยหรือราศีกรกฎนะคะ คือ ต้องใช้คำว่าในความรู้สึกของเขาแม่หมอไม่รู้สึกเหมือนกับว่าเขาคิดว่าโอเคละเขาอาจจะอยู่ในช่วงของการกำลังพยายามทำใจพยายามที่จะยอมรับความจริงว่าเราเลิกกันแล้วนะคะยังไม่เข้มแข็งมากพอสักเท่าไหร่แต่มันเหมือนกับเขาก็พยายามที่จะสู้พยายามที่จะต่อสู้กับหัวใจตัวเองพยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ เขาพยายามจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันค่ะ นะความรู้สึกที่มีต่อคุณแน่นอนอย่างที่บอกว่ามันยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ยังเหมือนกับว่าสิ่งดีๆการดูแลเอาใจใส่ที่เคยมีต่อกันก็ยังมีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับมันจบไปแล้วนะคะสิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้คือคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงจบและเขาจะใช้ชีวิตของเขาต่อไปอย่างไรความเป็นเพื่อนมีอยู่แน่นอนนะคะ ขอดูว่าเขามีคนใหม่ไปหรือยัง คำตอบที่เราต้องการเขามีคนใหม่ไปหรือยังนะคะมีคนใหม่ในชีวิตเขาไหมตอนนี้ ทำไมไพ่ยังนิ่งอยู่เลย มีคนใหม่ในชีวิตเขาไปหรือยัง มีคนพยายามจะเข้ามานะคะอาจจะเป็นเพื่อนฝูงเป็นคนในครอบครัวพยายามแนะนำให้เขารู้จักคนโน้นคนนี้นะแม่หมอมองว่าอย่างนั้นนะหรือบางทีอาจจะมาทางสายงานหรือการติดต่อประสานงานนะมีคนพยายามที่จะเข้ามาพูดเข้ามาคุยแต่ว่า ขอบอกว่าคนคนนี้ยังไม่มีคนใหม่ นะคะยังไม่มีคนใหม่ไอ้คนที่คุยเฉยๆเนี่ยไม่นับนะเพราะบางทีอย่างบางทีเพื่อนฝูงเขาหรือคนในครอบครัวพยายามแนะนำคนโน้นคนนี้มาให้รู้จักแต่ว่าตัวเขาเองเขายังนิ่งนะคะทั้งไพ่เดททั้งสี่ดาบแม่หมอมองว่ามันเป็นสภาวะที่เขายังพยายามลืมคุณอยู่เลยนะคะเขายังพยายามลืมคุณอยู่เลยนะยังไม่คิดว่าจะต้องแบบว่ารีบร้อนที่จะมีคนใหม่คนใหม่เข้ามาเขายังรู้สึกเหมือนกับ ยังระแวงกลัวผิดหวังอีกกลัวมันไปไม่รอดกลัวจะต้องเลิกอีกทั้งที่แบบว่าเขาเรียกเหมือนสุภาษิตไทยแบบความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกนะโอ้ยพูดยาก <laughs> นะคือเขาค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวเองแล้วเขารู้สึกว่า เขายังคิดยังใคร่ครวญอยู่เลยนะคะนะก็ไปในทิศทางเดียวกันนะคะเพราะรู้สึกเหมือนกับเขาก็ยังแบบอยากจะประคับประคองหรือเปล่านะคะ กับคนใหม่นี้ยัง เขายังอยู่กับตัวเองยังนิ่งยังเงียบยัง แม่หมอมองว่าไม่ถึงยังไม่เปิดใจด้วยซ้ำกำลังพยายามต่อสู้กับหัวใจตัวเองพยายามที่จะเอาตัวรอดอยู่นะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยซิเอาละกับคำถามนี้เราได้คำตอบแล้วเนาะว่ามีคนใหม่ไปหรือยังแต่ในเมื่อเขายังไม่ลืมเรานะคะก็ขอดูอีกสักหน่อยนะแถมท้ายว่า ระหว่างคุณกับเขาหรือบางทีเอาง่ายๆว่าเขาคิดอยากจะกลับมาหาคุณหรือเปล่า เขาคิดอยากจะกลับมาหาคุณหรือเปล่า เขาอยากพูดเขาอยากคุยเขาอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะเขายังรู้สึกดีอยากกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งอะแม่หมอมองว่าคุณเองคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วนะแต่ว่าอาจจะมีความกังวลใจอยู่บ้างคือคนคนนี้นะคะ เดี๋ยวนะ แม่หมอถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณหรือเปล่านะเขาจะทักมาหาจะติดต่อกลับมาง้อไหมมันได้สี่ถ้วยอะค่ะ นะสี่ถ้วยต้องบอกว่าบางทีเขาอาจจะคิดไปในแง่มุมที่แบบว่าเขาไม่ค่อยกระตือรือร้นนะคะเขาไม่ค่อยกระตือรือร้นในการที่แบบว่า จะมาทักทายมาทักหาแต่ความรู้สึกของเขาแม่หมอรู้สึกว่ามันมีแต่ความรู้สึกดีๆอะที่มีต่อคุณถ้าสมมติว่าคุณทักไปนะคะเขาคุยกับคุณแน่นอนนะคะเขาคุยกับคุณแน่นอนนะขอดูว่าคือด้วยหน้าไพ่มันชัดเจนอะว่าเขาอยากคุยเขาอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะค่ะแต่ว่าความกระตือรือร้นอะน้อยอาจจะเป็นไปได้ว่าเขารู้สึกเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่ามันมีคนใหม่มัน ก็จะดีนะคะจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ว่ามันเป็นช่วงรอยต่อของเขาที่เขายังไม่ลืมเราไงพอเขายังไม่ลืมมันก็เลยเหมือนกับว่าถ้าได้คุยก็ดีนะเหมือนที่เราบางทีเราอาจจะยังไม่ลืมเขาเหมือนกันนะคะ ขอคำแนะนำให้ คนที่เลือกกองที่2หน่อย The Empress ค่ะ The Empress เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเชื่อมั่นในตัวเองความเป็นคนที่มีพร้อมนะคะคุณไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับคนคนนี้นะคุณแค่ใช้ชีวิตของคุณต่อไปมีความสุขมันจะมีคนใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะคุณโสดคุณก็โสดไม่นานคุณมีพร้อมหน้าที่การงานนะคะฐานะคือทุกสิ่งทุกอย่างต้องบอกว่าเป็นจักรพรรดินีอะค่ะนะคะหรือต่อให้คุณเป็นผู้ชายนะคนที่มาเล่น กับคลิปนี้นะคะกับคำถามเนี้ยต่อให้คุณเป็นผู้ชายก็จะมีผู้หญิงดีๆรอคุณอยู่นะคะ ดังนั้นพอเป็นคำแนะนำแม่หมอมองว่าถึงแม้ คุณจะรู้ว่าเขาอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนู่นนี่นั่นแต่ว่าขอให้ยึดมั่นถือมั่นในขอให้ยึดถือในสิ่งที่ว่าคุณได้เลิกกับเขาไปแล้วมันเป็นอดีตไปแล้วมันต้องมีปัญหาคนสองคนถึงเลิกกันใช่ไหมคะ นะส่วนใหญ่เราไม่ควรจะเอาความรู้สึกมาเป็นหลักนะเรา ความรู้สึกว่าเรายังรักเขาหรือเขายังรักเราขอให้มุ่งไปที่ประเด็นที่ว่าคนสองคนที่จบไปแล้วนะมันต้องมีปัญหาที่มันไม่สามารถแก้ไขได้คนสองคนที่ไม่สามารถคบกันต่อไปได้มัน ก็ขอให้ยอมรับในสิ่งที่ได้ตัดสินใจกันไปแล้วแล้วก็รอคนที่ใช่ ดีกว่านะรอคนที่ใช่รอคนที่คือถ้าสมมติว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ใช่เดี๋ยววันใดวันหนึ่งเขาก็ต้องกลับมาเพียงแต่ว่าอย่างคลิปในลักษณะนี้นะคะเราดูตอนไหนก็ได้แต่ว่านับจากวันที่คุณดูคลิปนะคะอาจจะนับไปสักประมาณ 1-3 เดือนนะคะมันยังเป็นในลักษณะที่เขาไม่ได้กระตือรือร้นนะคะเดี๋ยวบางทีพอเขาพักเขาหายเหนื่อยนะเขารู้สึกดีขึ้นเขาก็อาจจะไปมีคนใหม่ก็ได้อันนี้ไม่มีใครรู้นะคะนี่มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่มัน ยังหลงเหลืออยู่ การเลิกลามันยังใหม่สำหรับเขา อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ใช้ชีวิตของเราต่อไปนะ รอคนใหม่ๆ รอคนที่ใช่ที่จะเข้ามานะคะ มีเยอะ มีเยอะคนที่จะเข้ามานะ เอาเป็นว่าให้กำลังใจนะคะ เรียบร้อยนะคะ คนที่เลือกสำรับที่2นะ ปากกาสีเขียวค่ะ ต่อไปค่ะ สำรับต่อไปนะคะ ปากกาสีแดง เราจะเสียเวลาเก็บไพ่หน่อยนะคะ หมอขี้เกียจหยุดคลิป ถ่ายลุยรวดเดียวไปเลย เขามีคนใหม่ไปหรือยัง ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ คนที่เลือกกองที่3นี้นะคะ ต้องบอกว่าคนที่คุณถามถึงเนาะ มีโอกาสที่จะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนก็ได้นะ มีโอกาสจะเป็นชาวราศีกันด้วยนะคะ ธาตุไฟก็มานะ เมษสิงห์หรือธนูนะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้นะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณแม่หมอมองว่าเขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดนะ มันมี The Hermit ด้วยนะคะ The Hermit ต้องบอกว่าเขายังคิดถึง เวลาอยู่เงียบๆ เวลาอยู่คนเดียวนะคะ เขายังเผชิญกับอารมณ์ที่มันแบบ มันยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะ อยู่คนเดียวเงียบๆเหงาๆก็คิดถึงคุณ ในขณะเดียวกันต้องบอกว่าในความรู้สึกของเขา คุณยังเป็นคนที่เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ คือถ้าเขาเลิกเขาก็เสียดายอะนะ แล้วเขาเองเขายังไม่หลุดพ้นนะคะ ยังไม่หลุดพ้นจาก คือยัง move on จากคุณไม่ได้ <laughs> เอาเป็นคำพูดที่ง่ายๆกันแล้วกันนะ ยัง move on จากคุณไม่ได้นะ แต่เนี้ยมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราต้องมาลุ้นกันว่าอย่างน้อยนะ เขายังคิดถึงเรานะ แต่มันก็มีความเป็นเพื่อนอยู่ในนี้นะคะ มีความเป็นเพื่อน หรือบางทีคุณสองคนอาจจะยังห่างกันโดยที่ยังไม่เคลียร์กันสักเท่าไหร่ เขาเองก็สองจิตสองใจนะ สองจิตสองใจ อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า อาจจะพยายามที่จะคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะทักหาคุณดีไหม แต่ก็ไม่กล้า หรืออะไรมันเป็นไปในทิศทางนี้นะคะ ไพ่ออกมาในเชิงว่าไม่ค่อยกระตือรือร้นในการที่จะทำอะไรเมื่อคิดถึง เหมือนก็แค่คิดถึงอะ แต่ไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากที่จะทำอย่างนี้ อยากที่จะคุย อยากที่อะไร มันไม่ออกมาในโทนนั้นนะคะ ด้วยความรู้สึก เหมือนเขาก็อยู่ของเขาคนเดียว พยายามไม่สนใจคุณ พยายามจะไม่ไปส่อง พยายามที่จะใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป แต่ว่ามันก็ไม่ไหว เวลาอยู่เงียบๆยังคิดถึงอยู่นะคะ มาดูว่าคนคนนี้นะคะ เขามีคนใหม่ไปหรือยัง มี Justice นะคะ มี 10 ดาบ 3 เหรียญค่ะ 6 เหรียญ The Empress เขามีคนคุยแล้วอะค่ะสำหรับที่ 3 นะคะ กองที่ 3 นี่หน้าปากกาสีแดง เขามีคนคุยอยู่นะคะ ได้เริ่มต้นพูดคุยกันแล้ว มีการให้การรับความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ กับคนที่เข้ามาคุย แต่ว่าอาจจะ ยังมี สิ่งที่ยังอยู่ในใจเขานะคะ ที่อยู่ภายในที่บางทีคนอื่นไม่เห็น เวลาที่เขาอยู่คนเดียวอยู่ในโลกส่วนตัวของเขานะคะ แม่หมอก็ยังยืนยันว่าเขายังมีคุณในใจเขา ยังมีความเจ็บปวด ยังมีความผิดหวัง แต่คนคนนี้นะคะ เขาพยายามที่จะพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุผล จบแล้วเขาพยายามจบ ถึงแม้ยังไม่ลืม ยังคิดถึง แต่เมื่อตกลงกันแล้วว่าจบ นั่นหมายความว่า คือคนคนนี้เขาจะยึดเหตุผลเป็นหลักอะค่ะ ถ้าสมมติว่าจบก็คือมัน ต่อให้ยังรู้สึกดี ต่อให้คิดถึงมันก็ไปต่อไม่ไหวแล้ว เขาก็เปิดโอกาสให้คนใหม่ คนใหม่ที่เข้ามาคุยนะคะ อาจจะยังมีความไม่แน่นอนบ้างบางส่วน แต่ว่าเขาคุยกันมากกว่าคำว่าเพื่อนแล้วนะคะ แม่หมอมองว่าคุยกันมากกว่าคำว่าเพื่อน ในความรู้สึกของเขานะคะ คนคนนี้ที่เข้ามานะ ใช่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เพียงแต่ว่าอนาคตมันยังไม่แน่นอน การที่วันนี้คุณมาดูคลิปแล้วบอกว่าเขามีคนใหม่ไปแล้วเนี่ย นะคะ นับจากที่คุณดูคลิปไปนะคะ อีกประมาณแบบ 1-3 เดือนพวกเนี้ยนะคะ มันมีโอกาสที่คนคนนี้อาจจะคนที่คุยอาจจะเปลี่ยนไป หรืออาจจะไม่มีใครคุย อันนี้ก็เป็นไปได้ อันนี้ก็ไม่ได้พูดว่าจะให้ไปรอเขานะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่า เพราะมันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น คนคนนี้เขาก็ยังไม่ได้แบบจริงจังว่าจะต้อง เป็นแฟนกันนะนู่นนี่นั่น มันเป็นช่วงของการเริ่มต้นพูดคุย อนาคตมีโอกาส คือไพ่ออกมาเป็นบวกว่าเขามีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์เป็นแฟนนะคะ กันต่อไปได้ เพราะว่าความรู้สึกดีมีต่อกันแบบพอสมควรเลยทีเดียว แต่ว่ามันก็ยังเป็นในช่วงแรกอะค่ะนะคะ มีเด็กเหรียญนะ มันเป็นช่วงแรก เพราะฉะนั้นเขากำลังเรียนรู้นิสัยใจคอกันอยู่นะคะ ส่วน ความรู้สึกของเขานะคะ จริงๆที่เขาคุยกับคนใหม่เนี่ยนะมันก็มีความรู้สึกเหมือนกับไม่อยากที่จะเร่งรีบนะคะ แม่หมอมองว่าเขาจะค่อยๆพูดค่อยๆคุย เพราะว่าสิ่งที่เขาเคยเจอมานะคะ ความผิดหวังความเสียใจที่เขาเคยเจอมา มันทำให้เขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากที่จะรีบร้อน คนที่เข้ามาอาจจะถูกใจในระดับหนึ่งแต่ถามว่า 100% ไหมมันก็ยังไม่ 100% คนคนนี้จุกจิกพอสมควรนะคะ นอกจากราศีที่บอกมาข้างต้นอาจจะเป็นราศีตุลได้อีกราศีหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นตุลได้อีกราศีหนึ่ง นะต้องบอกว่าคนคนนี้ระมัดระวังตัวเองดีนะคำแนะนำนะคะคำแนะนำสำหรับคุณด้วยความที่พอเขามีคนใหม่แล้วก็ไม่ต้องพูดระหว่างเรากับเขาแล้วอะเนาะ มาดูคำแนะนำ Judgment Judgment นี่ต้องบอกว่าจบเลยอะค่ะ มันเหมือนกับว่าเราควรจะ move on เราควรจะปล่อยวางอดีตนะคะ ลืมได้ก็ลืมนะคะ จบไปแล้วก็ต้องยอมรับว่ามันจบนะคะ ถ้ามีอะไรค้างคาใจหรือแค้นเคืองอะไรกันก็อโหสิกรรมได้ก็อโหสิกรรมให้อภัยกันไปนะ แล้วเราก็ไปโลดเลยนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ใช้ชีวิตของเราต่อไปดีกว่านะคะ เป็นอิสระจากเรื่องราวในอดีตซะนะคะ ปล่อยวางไปนะ คำแนะนำว่าให้เราปล่อยนะคะ ถึงแม้ความรู้สึกคุณแม่หมอมองว่าคุณเองก็ไม่ต่างกับเขาสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือมันวนเวียนหรือคุณกับเขาเนี่ยอาจจะหลายรอบแล้วก็ได้นะคะ รอบนี้ขอให้มันจบนะ แล้วก็ก้าวต่อไปดีกว่า เพราะว่าเขาก็มีคนคุยแล้วนะคะ เอาล่ะ เรียบร้อยค่ะ เขามีคนใหม่ไปหรือยังนะคะ ท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าชอบแล้วก็อยากให้ทำ Pick a Card ให้บ่อยกว่าเดิมหน่อย เพราะแม่หมอไม่ค่อยทำนะคะ ก็เขียนแนะนำกันได้ว่าหัวข้อไหนที่อยากให้ทำนะคะ ก็จะได้ทำให้ได้เล่นได้สนุกกันนะคะ ได้นำไปประกอบการตัดสินใจเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ยังไงก็ยังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมออยู่นะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ